หัวร้อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันเอา100 โลบัฟเลย
อะไร
มันเอา300 โลบัฟ
คุณแมด้าคุณแมด้า
อุ้ยมันเถื่อนเกินไม่ได้อย่างเงี้ย
กำลังรีบไปเรเวลอยู่ครับ
เฮ้ยมีใครรู้บ้างไหมที่ไม่ได้ออกจากสอนอมาแล้วผมที่เล่น
เป็นรีวิวผมนะครับ
ไปด้วย
ถ้าผมขับรถไปแล้วทำธงชนได้ไหม
ขับได้อ่ะ ใครขับรถได้แยกคันไปเลยก็ได้นะผมว่าโอเคว่ะ
ไปนะไปนะ
ปั่นที่ถ่ายเลย
ตอนนี้เคสมันเยอะมากเลยแยกรถกันได้ปะ
ปล่อยยังไม่ถึง10นี่
แม่งบัมแล้วก็เอ
เขารู้ตัวป่ะเนี่ยว่าตีไม่ได้นะ
เฮ้ยถอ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 ยมันถือมือแล้วมันถือมือแล้ว
เขารู้ตัวป่ะเนี่ยว่าตีไม่ได้
แกล้งไปนะ
น่าจะไม่รู้ด้วยผมน่าจะ
ไม่ถอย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 พอกลับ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 
ครับครับครับเสียเวลา
กลับกลับ
รับทราบครับพันตี
โง่จะเสือกกันมา อุ้ยโดนยิงลงรถ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
ผมโดนยิงตกรถผมโดนยิงตกรถ
อยากพี่โดนเหรอช่วย
ได้นะ
ให้ตกรถ
เฮ้ยลากมันออกมานอกเลเวลแล้วจับไม่
ตู้อะไรยิงครับ
สูตรขาว
ได้โกโปรไว้ไหมอ่ะ
ผม stream อยู่ครับ
ดีเลยดี
มันจะได้เหรอเพราะว่ามันพื้นที่กฎหมายนะ
เอวนะ
ไม่ถึงนะ
ปั๊มมันห้ามปั๊ม
มันห้ามบังกฎประเทศ
อยู่
ในวงนะอยู่ในวง
เฮ้ยดูดิเขาบังไม่หยุดเลย
เขาบังไม่หยุดเลยหมอ
ยิงยางไปเลยยิงยางไปดิ เขาบังว่ายิงยางไปเลย
พี่วิ่งล้อพี่วิ่งล้อนี่ผมขับกวนตีนมันหนาแล้วคันใหญ่แล้วของเลี้ยวมันกว้าง
เอารถคันยานรถตัว
ได้เข้ามาเร็ว ทำไมถึงมาเร็วกันเนี่ย
เออเวอร์มาโดนนะจ๊ะ
เข้าบัมเข้าบัม
เขาบัมนะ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 บัมคนเห็นเลยนะ
โกโปรไว้เลยใครโกโปรได้
หมอกำลังไปครับหมอกำลังไป
อยู่เลเวล
เลเวล
ลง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 
รอด้วยรอด้วยผมกำลังไปผมกำลังไป มีอาร์ถือว่า
เขาตั้งใจบัมเลยอ่ะน่าเกลียดมากอ่ะ
เราตีเราตีเราตี
เปิดเคอร์ฟิวหน่อยเปิดเคอร์ฟิวหน่อยอันนี้
ไม่ได้เปิดเคอร์ฟิวไม่ได้
เปิดเองเปิดเอง
เฮ้ยที่เขามาทุบรถแล้วอ่ะ
เลย
ตีได้เหรอ
ตีได้หรอ
เอาไว้พี่เล่นไปพี่เล่นไปเล่นไป
ตีได้หรอ
เล่นไปแม่งเลยพี่
เปิดเคอร์ฟิวเลยนะ
โอฟิวตรงอันนี้ไม่ได้นะ
เอ้ยรถตำรวจใครหลุดอ่ะ
นี่ตำรวจหลุดอ่ะคันนึง
ฮัลโหลลงมาช่วยหน่อย
ไป
ไม่บ่อยมั้งตีไม่ได้พี่ตีพี่โบยทั้งบนอ่ะพี่
ตี
โบยทั้งบนอ่ะ
ตีได้มันก็ตีกลับแค่นั้นแหละ
มันตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่
ยิงเขายิงเขายิงแล้วเขายิงผมแล้ว
โปไว้ไหมครับ
ผม stream อยู่ครับผม stream อยู่
ตาผมมี
ฮัลโหลใครก็ได้ถือกระบองตีหน่อย
ถือกระบอก
ไปสื่อครับนะครับ
ตอนนี้เบลกำลังเสริมด่วนเลยครับ
ไปครับพี่
ครับผม
กำลังไปกำลังไป
ไปครับไปครับ
เฮ้ยผมล้มผมล้มผมล้ม
มึงจะจอดรถใต้ก่อนเนี่ยไม่เป็นไร
แบ่งยิงแบ่งตีแบ่งยิงแบ่งตี
ตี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 มาตีกันหน่อยไอเนี่ยตีตี
กันตึมระเบิดกันตึม
ตีตีตี
ระวังหลัง
ไปนะคะ
ตีตายยัง
เฮ้ยใครตีผมอ่ะ
ตีตีตี
ตีตีตีลงตีลง
หัวข่าวว่าใครเนี่ยเข้าตีที่ตีตี
ตีเลย
เฮ้ยอย่าตีกันเองอย่าตีกันเอง
ตีเลยตีเลยตีเลย
อย่าตีกันเองอย่าตีกันเองลุมตีเลยตีเลยเอาให้หมดเลย
เอาให้หมด
ตีเลยตีเลยเนี่ยเนี่ยวิ่ง
เนี่ยมาตี
แบ่งกันชุบเพื่อนได้นะชุบเพื่อนได้นะ
มาตีตีหมดเอาหมด
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เอาหมดเอาหมด
ตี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 
ตี
โดน
ตี
เราลงเทแก๊สเราลงเทแก๊ส
ไอเนี่ยไอ้กะตี
ตีซ้ำตีซ้ำตีซ้ำ
ไหวไหวไหว
ตีตีตายตีตายในเบลออกไปให้หมดเลย
หมดเลยจับ
ไปโถมพี่โถมเลย
ตีมาตีหน้าประตู
เอาไว้ตีตีตี
ไปแล้ว
ตีตี
ข้างหลังนอกเนี่ยคนนึงเนี่ยคนเนี้ยยังไม่ตายคนนี้ยังไม่ตาย
คนที่อุ้มศพนี้มีเพนไหม
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนแล้วอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนแล้วชุบอุ้มเพื่อนแล้วชุบ
เลยหลัง
มาตีมาตีมาตี
เบลให้หมด
มีคนนึงมีคนนึง
ตี
ตีหน่อย
ลงมา
ตีเลยตีหน่อย
ตีตี
โอ้ยมาเต็มเลยสามาเต็ม
คนไหนใครลืม
ไม่เยอะเลยสาไม่เยอะเลย
ล็อกรถอ่ะ
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้น้อง
ตีผม
ตีตี
เอาแล้วทำไมมันยืน
ไม่ตายยังตายยัง
มันยืนได้
ตีกันเอง
ตีเนี่ยเลยตีหมดเลยตีเลยตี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 เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
พอพอ
เออไปลงไป
เอา
สามวีสามวี
สวนเว้ยบ้าปะ
มาให้หมดมาให้หมดข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กำลังเข้า
ไม่ประชาชน
อุ้มคนนึงมาอุ้มคนนึงมิกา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 
ไม่ตั้งใจก่อนเด้อบัวมา
เฮ้ยฟังก่อน
จับไปสอนอให้หมด
จับให้หมดเลยจับให้หมดเลย
รถใครหลุดเมื่อกี้อ่ะ
อุ้มให้หมดอุ้มกับสอนอ
รถอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมีรถมีคนนึงเอารถไปมีคนนึงเอารถไป
ไอ้มี
ตีเอาตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
ทำเฮ้ยอย่าตีผม
จับให้หมดเลยจับให้หมดเลย
ตายแล้วตายแล้ว
นี่อุ้มไปทำคดีสอนอได้เหรอพี่ ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนเกมนั้นนะ
เขาเป็น
ซอมบี้ซอมบี้เขาทำตายเลย
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้หมดเลยซอมบี้หมดเลย